ตอนนี้ในเพจของเราก็มี การไลฟ์ข้อมูลที่จะนำเสนอแล้วนะคะในช่วงนี้ค่ะ Indy Society ข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเรามาตามฟังเรื่องข่าวไปพร้อมๆกันค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ นางปวินริสาเกิดสมประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางสุนิสารามแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาลงพื้นที่เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้นวัดวิถีชุมชนตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะสำหรับในชุมชนกลุ่มนี้เป็นชุมชนที่มีการรังสรรค์ผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วยตานีค่ะซึ่งได้รับการพัฒนาออกแบบให้มีความสวยงามทันสมัยถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ก็คือการใช้เชือกสีดำและสีน้ำตาลซึ่งเป็นสีธรรมชาติจากกาบกล้วยชั้นนอกรวมถึงการออกแบบลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นะคะนอกจากนี้กระบวนการผลิตเน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมผลิตภัณฑ์ของกอตานีได้รับเกียรติขึ้นทูลเกล้าถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาแล้วกว่า200ชิ้นหนึ่งในความพิเศษของกอตานีนะคะก็คือการตั้งชื่อลวดลายของผลิตภัณฑ์ตามชื่อของผู้สานเพียงแต่ละเพื่อให้แต่ละชิ้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะขออนุญาตทักคุณสวนีคุณบัณฑิตด้วยนะคะที่เข้ามาชม ข้อมูลของ Indy Society ซึ่งเป็นการนำเสนอข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาคุณสปายสวัสดีค่ะเรามาต่อกันที่ข่าวที่2อันนี้ก็เป็นข่าวท้องถิ่นของสงขลาด้วยเช่นเดียวกันนะคะนางสุนิสารามแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาได้นำข้าราชการลงพื้นที่ให้กำลังใจนางมาลีว่องไว อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้บ้านบริเวณถนนกาญจนวนิชโดยกล่าวให้กำลังใจนะคะพร้อมมอบเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้สามารถกลับมาฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่โดยเร็วนะคะคุณป้อมสวัสดีคุณป้อมค่ะเรามาปิดท้าย Indy Society ซึ่งเป็นข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาเช้านี้นะคะเป็นข่าว ที่เราขออนุญาตนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนที่ติดตามฟังอยู่ในเวลานี้ได้รับทราบนะคะเผื่อว่าใครกำลังจะเดินทางและก็กำลังจะสัญจรนะคะในเส้นทางดังกล่าวจะได้รับทราบข้อมูลไปพร้อมๆกันนะคะนั่นคือนะคะประกาศจากแขวงทางหลวงนราธิวาสค่ะมีการปิดทางหลวงหมายเลข 4271 บริเวณกิโลเมตร 23 ถึง 109 ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส เนื่องจากสะพานทรุดตัวนะคะ ทางแขวงทางหลวงนราธิวาสจึงขออภัยพี่น้องประชาชนผู้สัญจรไปมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะคุณหมูหมิ่นสวัสดีนะคะและนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่เราเลือกมานำเสนอในเช้าวันนี้นะคะจาก ข้อมูลนะคะที่เรานำเสนอในเช้าวันนี้ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายค่ะมีข้อเสนอราคาพิเศษใครสนใจนะคะคุณสามารถรับข้อเสนอดีๆแบบนี้ได้เลยนะคะ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ร่วมสนับสนุน Indy Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทองโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง3ห้องนอน3ห้องน้ำตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบแห่งสายน้ำจากคลองวงบ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่เหลือเพียง3หลังสุดท้ายรับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644